โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว WinGun 733 Smith and Wesson นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ คนคู่แห่งการสะสมแล้วก็หายากอีกเหมือนกัน นะครับผม ตัวนี้เปิดราคาที่ 3,100 บาท พร้อมเล่นพร้อมกล่องพลาสติกนะครับ ราคาเลยจะโดดกว่าเจ้าตัว WinGun 708 ที่มีกล่องเดิมที่เป็นแบบสมิธเหมือนกันนะครับ อาจจะโดดกัน100นะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวให้มาดูกันนะครับ ตัวนี้ ผมให้ไปพร้อมกล่องเลยนะครับ มากล่องไม่มีตัวปืนลูกด้านใน นะครับผมมา ดูตัวปืนกันนะครับ มาดูตัวปืนนะครับเห็นไหม ตัวนี้มีโลโก้ Smith and Wesson นะครับ เป็นโลโก้แบบยิงลายร่องลึกนะครับ ไม่ใช่สกรีนลายเหมือน 708 นะ เห็นไหมดูใกล้ๆเลยเห็นไหมดูสภาพเนื้อผิวนะครับ ให้ดูกันใกล้ๆเลยว่ามัน แทบไม่มีรอยนะครับ ก็มีรอยทำการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ โลโก้ด้านหน้า Smith and Wesson ก็เป็นยิงลายร่องลึกนะครับ ไม่ใช่สกรีนลาย นะครับผม เห็นไหม นี่ก็เป็นยิงลายร่องลึกหมดเลยนะครับ สวยมากตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ประกับเป็นสมิธ นะครับ มา เปิดโม่กันนะครับ ลูกมา ลูกเขาจะเป็นลูกเดิมแบบนี้นะครับ สวยฉ่ำยังเงาอยู่นะครับ ส่วน O-ring เนี่ยตัวนี้ผมเปลี่ยนชุดใหม่ไปแล้วนะครับ ของเก่ามันก็กรอบครับตามสภาพการเก็บรักษาของลูกค้าเก่านะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถือว่าภายนอกเขาฉ่ำมาก ภายนอกเขาสวยมากนะครับ มา อัดแก๊สกันนะครับ ตัวนี้ก็ feel แบบ7ตัว70733นะครับ เป็นรูปทรงเดียวกันแต่แค่สกรีนลายเป็น limited นะครับ มาวิธีการอัดแก๊สนะครับ ใส่แก๊สไปนอนให้ได้ให้มันอยู่แบบนี้นะครับ อย่าให้มันโด่ขึ้นมานะ หันให้ตึงๆตึงมือก่อนแล้วก็บิดเร็วๆ1 2 3ครับปึ๊บ แล้วก็ขันให้แน่นๆนะครับ โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่แก๊สปิดฝา เรียบร้อยต่อไปใส่ลูกนะครับ เอาลูกมาก่อนนะครับ แล้วก็ลูกกดเข้าไปเลยนะครับ ที่ หัว ของปลอกนะครับ เล่นง่ายๆนะครับ ความแรงก็แรง ส่วนเรื่องแก๊สเนี่ย ผมแนะนำว่าไม่ควรไว้เกิน 4-5 วันนะครับ ก็พยายามยิงเคลียร์ให้หมด แล้วก็เก็บปืน นะครับหรือถ้าใครคิดว่าจะไปตั้งโชว์ เอาไปยิงเล่นนะหมด5หลอดแล้วตั้งโชว์ก็พยายามเคลียร์แก๊สให้ออกเอาให้หมดภายใน5วันแล้วกันนะครับ หรือถ้า เอาไปยิงเล่นเฉยๆก็ได้นะครับจะซื้อถ้าเก็บสะสมก็ได้จะยิงเล่นก็ได้เนาะ งานมันน่าสะสมมากกว่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ว่าหายากมาก นะครับค่อนข้างหายากเลยนะครับเพราะว่ามันต่างจากตัว708ตรงที่มันเป็นยิงลายร่องลึกถ้าตัว708เนี่ยมันจะเป็นสกรีนลายนะครับแต่ถามว่าสกรีนลายแน่นไหมแน่นนะครับที่ผมได้มาที่เป็นสกรีนลายสมิธอ่ะ เจ้าตัวลายเขายังไม่ลอกเลยนะครับในตัวเนี้ยที่เป็นยิงลายเนี่ยโอ้ ทนกว่าแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง นะฮะ ของหายากอีกหนึ่งตัวครับ โอเคต่อไปเป็นการทดสอบยิงกันนะครับผม โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว WinGun 733 Smith and Wesson นะครับเป็นโลโก้สมิธอย่างเห็นได้ชัด ยิงลายร่องลึกด้วยเป็นอีกแบรนด์เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าหายากและมือหนึ่งรู้สึกว่าจะหาไม่ได้หรือบางร้านมีอาจจะราคาขึ้น นะครับมาอันนี้เป็นมือสองนะครับมาทดสอบยิงนะครับ อันนี้ผมใส่ลูกกับแก๊สแล้วนะครับแล้วข้อดีตัวเนี้ยที่ผมอยากจะบอกนะครับ ที่ผมอยากจะบอกก็คือ สปริงตัวเนี้ยค่อนข้างแข็งนะครับ ทำให้เวลาเราตบเข้าไปเนี่ยปุ๊บ หมุนเข้าล็อกเราต้องดันแรงนิดนึงนะครับอย่าไปแบบค่อยๆใส่เป็นพวกนั้นเพราะสปริงมันแข็งนะครับแล้วก็วิธีตบลูกโม่เข้าเนี่ยอย่าไปตบปั๊บอย่างนี้เข้านะอย่าไปตบแรงๆอย่างนี้นะ แล้วก็กดตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ดันเข้าไป ปึ๊บ แบบนี้ นะครับแบบนี้นะด้วยความที่สปริงมันแข็งด้วยถ้าท่านตบเข้าไปเนี่ยปัญหามันไม่ได้เกิดที่โม่แล้วครับปัญหามันจะเกิดที่ลูกนะครับท้ายลูกมันอาจจะบิดได้หรือว่าตัวยางปักยางปอกเนี่ยยางปอกด้านในเนี่ยมันอาจจะขาดได้นะครับก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับผม มา ทดสอบความแรงนะครับ เป็นซิงเกิลนะครับ405 390 426 446นะครับ ก็ ง่ายๆคือความแรงมันอยู่ที่400นะครับที่มันพุ่งขึ้นไปน่าจะเป็นเพราะแก๊สมันฟุ้งเข้าไปด้วยนะครับมันเซ็นเซอร์จะเพี้ยนได้นะครับโดยหลักๆแล้วเจ้าตัว WinGun เนี่ยหรือลูกโม่เนี่ยความแรงเขาจะไม่เกิน400นะครับยกเว้นบางรุ่นที่ใส่ปลอกเพิ่มความแรงอาจจะขึ้นเป็น500 ถึง 600แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน500นะครับแล้วก็ยกเว้นอีกอย่างหนึ่งคือแก๊สที่ผมลงขายไปตัวไนโตรเจนน่ะตัวนั้นน่ะ มีโอกาสได้ถึง600ต่อให้เป็นปลอกแค่นี้นะไต่ได้ถึง600นะครับเพราะว่าแรงดันแก๊สตัวไนโตรเจนเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็ค่อนข้างอันตรายนะครับแนะนำว่าถ้าใครซื้อแก๊สไนโตรเจนไป ผมให้แนะนำว่าควรใช้กับพวกปืนที่เป็นลูกโม่หรือว่าไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มี recoil นะครับ เมื่อกี้ยิงซิงเกิลไปแล้ว นะต่อไปเป็น double นะครับตอนนี้เหลืออยู่2นัดนะ ยิงได้ปกตินะครับ ลูกออกหมดทุกลูกนะครับ ดูนะครับ ยิงออกหมดทุกลูกนะครับ ตัวปืนไม่มีปัญหานะครับ และสภาพก็คือโอ้โห ใหม่กว่านี้ก็มือหนึ่งแล้วฮะตัวนี้นะครับค่อนข้างคุ้มค่ากับการลงทุน นะครับตัวนี้เอาไว้สะสมก็สวย ไปยิงเล่นก็แรงนะครับ ส่วนเรื่องแก๊ส CO2 ผมบอกไปแล้วต้นคลิปว่า ไม่ควรคาเกิน 4-5 วันนะครับ ถ้าเกินมากกว่านั้น อาจจะเป็นแรงดันแก๊สที่มหาศาลเนี่ยมันดันพวกโอลิงปิ้นได้นะครับ แต่ถามว่า เราควรเอาออกไหมควรครับ ถ้าไม่เกิน 5 วันเนี่ยท่านก็ยิงเลยอย่างน้อย ยิงวันละ 6 โม่ 7 โม่ เดี๋ยวมันก็หมดไปเองครับ แต่ความแรงจะ drop ลงเรื่อยๆนะมันไม่ได้แรงตลอดนะครับผมโอเคไหมนะครับท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อที่เพจบีบีกันเจริญศักดิ์และ BK Airsoft นะครับ ส่วนเรื่องรับซื้อเนี่ยผมรับซื้อทุกสภาพนะครับ ไม่ได้เกี่ยงสภาพนะ ท่านใดมีสภาพสวยหรือไม่สวยหรือใดๆก็ตามเนี่ยเราก็มาคุยราคากันอีกทีหนึ่งโอเคไหมนะครับ ผมก็รับซื้อนะครับ โอเคครับ ก็นั่นแหละนะครับ ขอบคุณครับผม